พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 37 ข้อที่ 11 ถึง 12 บันทึกว่า ดูเถิด เขาทั้งหลายกล่าวว่า กระดูกของเราแห้งและความหวังของเราก็สิ้นไป เราถูกทำลายเสียหมดจดทีเดียว เพราะฉะนั้นจงเผยพระวจนะและกล่าวแก่เขาว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ดูเถิด โอประชากรของเราเอ๋ย เราจะเปิดหลุมฝังศพของเจ้า และยกเจ้าออกมาจากหลุมฝังศพของเจ้า และจะนำเจ้ากลับมายังแผ่นดินอิสราเอล ข้อคิดจากพระวจนะ พระวจนะช่วยเราในสถานการณ์ใด 1. ยามที่กระดูกของเราแห้ง ชีวิต จิตใจ และจิตวิญญาณของเราแห้งเหี่ยว ขาดชีวิตชีวา 2. ยามที่ความหวังของเราสูญสลายถูกทำลายสิ้น 3. ยามที่ชีวิตของเราเหมือนอยู่ในหลุมศพตายทั้งเป็น 4. ยามที่เราถูกพัดซัดไปมาพเนจรไร้ที่พักพิง พระวจนะจะให้ชีวิตแก่เรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ